Sakura Game สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพี่แพทกับน็อตนะคะก็อยู่ใน rov นะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำตัวละครที่อยู่ในสายฟาร์มที่มีชื่อว่า
ครับ Butterfly นะครับผม
Butterfly นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการจัด rune จัด item นะคะจัดพลังแฝงของ Butterfly นั้นจัดแบบไหนบ้างนะคะไปเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวล้างของก่อนนะครับผม โอเคครับ ต้นเกมมาเราก็จะได้เป็นดาบฟาร์มง่อยๆนะครับผม แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม คือเราจะฟาร์มสามหลุมเลยนะครับ จนกว่าจะได้ตัวนี้
ได้ขวาน
ครับ แล้วก็ พอได้ขวานนะครับผมก็จะออกเป็นรองเท้ากันซีซี แล้วก็จะขึ้นมาเป็น Spear of Longinus ครับ หรือว่าถ้าใครอยากได้แบบแรงมากๆครับผมก็อาจจะออกเป็น Broken Spear นะครับผม แต่ผมแนะนำให้เป็น Spear of Longinus ดีกว่าครับ คือเราจะเจาะเกราะช่วยเพื่อนได้นะครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นมาเป็นขวานฟาร์มใหญ่นะครับ แล้วก็จะออกเป็นอูมี่อาร์มครับผม แล้วก็ดาบแดง แล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะออกเป็นเกราะตายเกิดนะครับ
อืม
ไอเทมก็จะประมาณนี้ครับผม
โอเคก็จัดตามนี้ได้นะคะ หรือจะเอ่อตาม top serve ก็ได้เนาะ
ครับนะถ้า
ค่ะ
top เซิร์ฟก็เนี่ยครับก็จะจะออกคล้ายๆกันครับเนี่ยครับ
อืมไม่ต่างกันมากนะคะ
ครับ
อืม
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูพลังแฝงกันนะคะ พลังแฝงก็จัดได้ตามนี้เลยนะคะ
ครับ พลังแฝงก็จะมีพวกนี้ครับ ก็คือเป็นดาบ เวลาเราฆ่าหรือ assist นะครับ เราจะได้เลือดเด้งขึ้นมานะครับ
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็น คือ คือเราจะตีแรงขึ้นนั่นเองครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นล็อกฮิมนะครับผม เป็น เป็น Curse of Death นะครับ
อืม
จะเพิ่ม damage ให้แรงสุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น Recover นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับผม เป็นเจาะเกราะนะครับ
อืม
เมื่อสังหารฮีโร่จะได้รับพลังโจมตีนะครับ ก็คือเวลาเราฆ่านะครับ damage เราจะแรงขึ้นนั่นเองครับผม
อืมงั้นเดี๋ยวเรามาดู
โอเค top เซิร์ฟก็จะประมาณนี้ครับผม
ก็ไม่ต่างกันมากนะคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูการเอ่อ rune แล้วกันนะคะ rune ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
rune ก็จะมี Onslaught นะครับ
ออสลอส สิบเม็ด
ครับ Assassinate สิบเม็ด Dragon Claw สิบเม็ดนะครับผม
ค่ะมาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการออก skill กันค่ะไปดูกันเลย
ครับ
มาดูวิธีการออก skill ของ Butterfly กันนะคะ ว่าเราจะ ทำออก skill อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นก็คือการเก็บ stack ให้ครบสาม stack ก่อน
ครับ เดี๋ยวผมจะก่อนไปทำ combo นะครับ ผมจะมาอธิบาย passive ของตัวละครก่อนนะครับ ก็คือ Butterfly นะครับ เวลาเรากด ulti ไปนะครับ จะสังเกตว่าจะมีแถบด้านบนนะครับ ก็คือถ้าแถบนี้หมดเนี่ย ถ้าเราฆ่าศัตรูไป ulti จะไม่รี cooldown นะครับ แต่ว่าถ้าเรากด ulti ไป เราฆ่าเขาก่อนที่หลอดจะหมดนะครับ จะเป็นการรี cooldown ulti ทันทีนะครับผม
อืม
นะครับ สมมติอ่าตีตีเนี่ยครับ แล้วก็พอเก็บครบสาม stack นะครับ คือเราจะใช้ skill ได้สองครั้งนั่นเองครับผม ส่วนการทำ combo จะเป็นการกด ulti เข้าไปนะครับสองแล้วก็หนึ่งนะครับผม แล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับถ้าเขาวิ่งหนีก็กด
อือฮึ
ulti ใส่แล้วก็สองหนึ่งเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจนกว่าเขาจะตายนะครับผม
อือฮึ ก็คือสามสองหนึ่งอืมตีให้เลือดลดไปเรื่อยๆนะคะอือฮึ
ใช่ครับ ครับ สำหรับการทำ combo ของ Butterfly ก็มีแค่นี้นะครับ
มีแค่นี้อืม ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูเล่นจริงดีกว่า การเล่นจริงของน็อตนะคะ น็อตเล่น Butterfly เล่นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ เปิดเกมมาเราก็จะต้องอัพ skill สองนำนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราโจมตีไวขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นการ slow ด้วยนะครับ ต้นเกมมาเราก็จะเริ่มตั้งแต่ buff ฟ้านะครับ แล้วเราก็จะเอาให้ครบสามหลุมเลยนะครับ ก็จะพอครบฟาร์ม พอฟาร์ม พอเราฟาร์มครบสามหลุมนะครับ เราก็จะไปแท็กกลางกันนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็เราคือเราก็จะไปฟาร์ม buff แดงต่อนะครับ พอถ้าอะไรถ้าถ้าเราได้ buff แดงแล้วใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าฟาร์มครบอะไรหมดแล้ว เราก็จะไปเดิน gank กับเพื่อนนะครับ เพราะว่าคือเราจะได้ skill สามมานั่นเองครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามคือเขามาป่วน buff แดงนะครับ แต่ว่าก็มีเพื่อนกันให้นะครับ
ตอนนี้ก็คือต้นเกมอยู่ก็ต้นเกมก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่า
ครับ
เราก็มาให้เรามาฟาร์มเก็บ stack นะคะ
ครับ คือเราต้องฟาร์มให้ครบ คือเราจะต้องฟาร์มให้ได้เวลสี่นะครับ
อืม
แล้วเราก็ต้องได้รองเท้าก่อนนะครับ คือเราถึงจะเริ่มเล่นกับเพื่อนได้นะครับ
อืม
หรือว่าจะคือเราจะเล่นกับเพื่อนเลยก็ได้ครับ แต่อย่างน้อยคือคือเราต้องมีรองเท้าเล็กนะครับ ก็คือจะแค่ คือจะช่วยให้เราวิ่งเร็วขึ้นเฉยๆนะครับ ก็จะ
ตอนนี้เราก็มาเก็บ buff แดงต่อ
ครับ ก็คือถ้าถ้าเราได้ขวานฟาร์มกลาง แล้วก็ได้รองเท้าเล็กนะครับ แล้วก็ถ้าได้อัน ultimate skill มาด้วยนะครับ คือเราก็จะเล่นกับเพื่อนได้
เมื่อกี้คือขวานใหญ่หรือเปล่า
นะครับ เป็นขวานฟาร์มกลางครับ
อ๋อ ขวานฟาร์มกลาง
ครับแล้วเราก็มาแท็กกลางนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็ลงไป gank กับเพื่อนครับ คือ Butterfly เป็นตัวที่ถนัดในการเล่นกับเพื่อนนะครับ ในในการ gank กับเพื่อนนะครับ แต่ว่า
ก็คือเป็นเป็นฟาร์มอยู่แล้วอะเนาะมันมันคือ
ครับ
ตัวบางด้วยอะค่ะ เหมาะที่จะไปเหมาะอ่าเหมาะที่จะไปแก๊งกับเพื่อนไม่เหมาะที่จะโชว์เดี่ยว
ครับ แต่ว่าคือบัตนะครับ บางแต่พอรับได้นะครับ ก็คือ คือเขามี sustain เลือดนะครับ แล้วเขายังมีความอึดด้วย เพราะว่าผมออกขวานฟาร์มนะครับ
อืม เก็บเก็บคิวได้แล้วนะคะเมื่อกี้
ก็ได้ไปสอง kill นะครับ ตอนนี้ แล้วเราก็มาดักตรงหลังป้อมนะครับ แล้วเราก็ต้องหาจังหวะกระโดดใส่นะครับ แต่ว่าก็ยังหาจังหวะไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็รออย่างเดียวครับ ต้องรอหาจังหวะนะครับ ตอนนี้คือแก๊กมาครับ แล้วเราก็ตีไปครับ จนจนเขาตายนะครับ
เรียบร้อยค่ะ โอ้โห นี่แต่รู้สึกว่าบัตนี่ เก็บเก็บคิวได้เยอะนะคะเนี่ยสาม
ครับได้สามคิวครับ
สามคิวแล้ว คืออันนี้เพิ่งต้นเกมนะ
ครับ
เพิ่งต้นเกมเองนะคะ
คือคือ Butterfly นะครับ เป็นตัวที่ จะแรงมากๆนะครับ ก็คือเป็นตัวที่ ulti แรงนะครับ ก็คือคือเขาจะเล่นได้ทั้งต้นเกมกลาง่เกมเลยนะผม
นี เอาไปอีกครับหนึ่งคิว
ก็คือ Butterfly นะครับในช่วงกลางเกมนะครับ ถึงถึงใกล้จะ late game นะครับ คือผมแนะนำให้รีบจบนะครับ เพราะว่าถ้า late game Butterfly อาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับ
อืมเพราะว่า
ก็คือสมมุติถ้าถ้าเจอไอ้พวกตัว late game เหมือนกันนะครับ อย่าง
อืม
อย่างวอลขาดอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าเอลสูนะครับ ถ้ายิ่งของเขาเยอะเราก็จะมีสิทธิ์ตายเยอะนะครับ
อืม ก็คือเหมาะเหมาะเหมาะที่จะแบบว่ารีบเก็บ
ใช่ครับ ต้องต้องรีบจบ
รีบเก็บช่วงต้นเกมเลย
คือเราต้องรีบจบก่อนยี่สิบนาทีนะครับ
อือฮึ
ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็มาแก๊งกับเพื่อนต่อนะครับ
อ่าเล่นเป็นทีมได้ สวยงามจ้า ไปอีกนะคะห้าคิว
สมมุตินะครับ คือผมจะยกตัวอย่างมาอย่างเช่นว่า Butterfly เรามีสาม stack นะครับ เราสะแล้วศัตรูอยู่ไกลนะครับ แล้วมี creep อยู่ตรงกลาง เราสามารถชิ่งโดยการกด ulti ใส่ creep นะครับ แล้วเราก็กด ulti อีกทีนึงเพื่อชิ่งตามนะครับ
นี่โอ้โห บัตบัตเก็บคิวอย่างเดียวเลยตอนนี้
นี่ครับ
ไปเจ็ดแล้วนะคะ ไปเจ็ดแล้ว
คือ ulti บัตแบบว่าค่อนข้างที่ดีนะครับ ตรงที่เราสามารถชิ่งกับ
อืม
creep ได้นะครับ
อืม
คือเราสามารถตามตัวศัตรูได้ง่ายมากนะครับ เพราะว่า skill สามเนี่ยแหละครับ เป็นเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับ Butterfly นะครับ
อืม
ตอนนี้ก็อาจจะต้องปล่อยมังกรไปก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามคือเขามาแล้ว แต่ว่าพอเห็นว่าคือเขาตามเพื่อนไปคือเราก็เลยตีมังกรนะครับ
อืม
เพราะว่าคือเลือดมังกรมันเหลือครึ่งนึงแล้วนะครับ ก็จะเอาให้ได้นะครับ แต่จังหวะนี้คือคือผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าถ้ามาแล้วให้ปล่อยไปเลยนะครับ ถ้าปล่อยได้คือปล่อยนะครับ
อืม ไม่ไม่ไม่ต้องยื้อไว้
ครับ
เพราะว่าเราจะตายก่อน <laughs> เราจะกลายเป็นแจกคิวใช่ไหม
ใช่ครับ หนึ่งเราตายครับ สองเราโดนแย่งด้วยครับ
อืม
ตอนนี้คือเราก็มา buff ฟ้านะครับ
ก็ตี buff ฟ้าไปเรื่อยๆ
ครับ
อืม
ก็คือตอนนี้สถานการณ์ก็ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ คือเพื่อนก็ ก็ฟาร์มกันไปนะครับ
อืม
ตอนนี้คือคือเราก็มาฟาร์มก่อนนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้เป็น Spear of Longinus นะครับ โอเค แล้วเราก็มาหาวอลขาดนะครับ
Spear นี่คือเจาะเกาะใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
คือตอนนี้คือผมพยายามจะหา stack ให้ครบสามนะครับ ถ้าครบแล้วคือผมก็จะไปเดิน gank นะครับ กับเลนล่างนะครับ โอเค แล้วผมก็ลงมาด้านล่างเลยครับ ตอนนี้คือลูกมาแท็กกลางนะครับ ก็เลยกด ulti ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ตีเขาตายนะครับ ลูกก็หนีไม่พ้นครับผม แล้วเราก็ไปช่วยเพื่อนต่อนะครับ เสียเวลากับลูกไปนิดนึงนะครับ ก็เลยช้าไปนิดนึงครับ ก็เลยปล่อยป้อมแตกไปนะครับ ตอนนี้คือเราก็พยายามจะเก็บ stack นะครับ แต่ว่าพอคลิกซี่มาเลยกดตีใส่ไปก่อนนะครับ
อืม
ตอนนี้โดนแก๊กโดนครับ
แปดคิวเก้าคิวไหมเก้าคิว
โอเค แล้วก็กด skill หนึ่งตามไปนะครับ แต่ว่าก็ไม่ทันนะครับผม
โอ้เก็บแบบ
ก็น่าเสียดายครับผม
เก็บแบบสวย
ครับ โอเค ตอนนี้คือเราก็มาดักลูกอยู่นะครับ แต่ว่าคือเขาก็ไหวตัวทันนะครับ แล้วก็หนีไปก่อน โอเค ตอนนี้มาเคลียร์ creep ครับ
ๆพูดถึงถ้ามาอย่างนี้ทีมทีมนำอยู่นะคะอันนี้เล่นแบบอืมก็คือ
ครับ คือคือทีมเรานำแบบว่า คือนำมากเลยครับ
เล่นได้ดีอ่ะ
ครับ
อุ้ยได้ไปหนึ่งคิวเอ้าคิวที่สองไหมโอ้โห
โดน โดนแก๊กโดดครับ
อ่าได้ได้คิวหนึ่งนะคะเพิ่มมาเป็นสิบคิวแต่ว่า
ครับ
ตายหนึ่งเนาะ
อันนี้ครับ คือผมพอผมตายนะครับ คือลูกก็ไล่เก็บเลยครับ
<chuckles>
แต่ก็โดนเทลยิงตายนะครับ
ลุกก็ไม่ธรรมดานะคะลุกอืม
คือลูกก็เก่งนะครับ แต่ว่าหาจังหวะยากมากนะครับ ก็คือ
อืม
ในตั้งแต่ที่ผมทำคลิปไปเสร็จนะครับ ก็คือเหมือนว่า พอถ้ายิ่งแรงสูงขึ้นนะครับ คือลูกเล่นยากจริงๆครับ
<chuckles>
คือก่อนจะเข้าไปถึงศัตรูครับ พอเดินออกมาจากพุ่มปุ๊บ กด skill สองโดนยิงตายแล้วครับ
<chuckles>
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
คือลูกบาง
ครับ บางมากครับ
อืม
ก็คือถ้าลูกอึดกว่านี้เนี่ย โคตรเก่งครับ ผมบอกเลย ก็คือ คือผมมองว่าลูกครับ มันตายง่ายเกินไปครับ โดยเฉพาะ อ่า สมมติถ้าเรากด ulti นะครับ
อุ๊ยอุ๊ยได้ไหมได
อ่า ก็ได้ kill นะครับ
้ ได้คิว
ก็คือถ้าถ้าเล่นลูกแล้วเรากด ulti นะครับ คือคือมันจะเป็นการเพิ่มเกราะนะครับ แต่ว่าถ้าเราโดนตัว true damage นะครับ อย่างไฮยาเตะ
อืม
หรือไอริอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้
เกราะไม่มีประโยชน์ครับ เขาฟาดเข้าเนื้อเราก็ตายเหมือนเดิมครับ คือคือแบบว่า มันเป็นตัวที่โอ้โห คือแบบยังไม่ได้พุ่งใส่ศัตรูเลยครับ ตายแล้วครับ
อืมอ่ะเก็บมังกรต่อนะคะ
ก็เล่นยากจริงครับ
เก็บมังกร
โอเคครับ แต่เราก็ เก็บมังกรนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ดูเหมือนว่าด้านบนวอลขาดจะเรียกเพื่อนรวมนะครับ เพราะศัตรูก็อยู่เลนบนกันครับ
อ่าได้ไปจ้า
แต่เราก็มาหาลูกนะครับ ว่าว่าเขายังอยู่แถวนี้ไหม แต่ผมก็เห็นเขาฟาร์มอยู่นะครับ ก็เลยมาเคลียร์ creep เก็บ stack ก่อน แล้วเราก็ไปไล่ลูกครับ
อุ้ย
<laughs> คือ
สอง ไหวไหมได้ได้ได้
ไหวครับ
อุ้ย คิวนี้ได้หรือเปล่า คิวได้เปล่าโอ้โห
ได้แน่นอนครับโอ้ย flicker หนีครับ
ไม่พลาด
อืม
ไม่ พลาดไหมเมื่อกี้พลาดเหรอ
ไม่พลาดครับ แต่ว่าคือเขา flicker หนีครับ
อืม
ก็มาเอาป้อมแทนนะครับ ตอนนี้คือโคตรเซ็งเลยครับ <laughs> คือลูกนี่แบบว่าเป็นเหยื่อของเราเลยครับ แบบ คือคือลูกน่ากินมาก เพราะว่าคือเขาบางมากนะครับ กระโดดใส่สองทีก็ตายแล้วครับลูก บางจริง ตอนนี้ก็กำลังหาจังหวะล้วงนะครับ แต่ปรากฏว่าเพื่อนเอามังกรอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่มากันนะ
อืม
ก็รอเพื่อนไปนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวลูกก็เกิดแล้วฮะ ดูดูเหมือนจะระวังอยู่นะครับ แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี
เออโอ้เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย
โอเคเราก็เรียกรวมนะครับ อันนี้วอลขาดจะเข้าไหม ไม่เข้าครับ ก็เลย คือผมก็เลยไม่ได้ตามนะครับ เพราะถ้าวอลขาดเข้าคือผมก็ตามนะครับ
อืม ถ้าถามว่าเล่นรู้ให้โหดเล่นยังไง เดี๋ยวต้องไปดูคลิปที่แล้วที่ ที่น็อตอัดไว้นะคะที่เราอัดคลิปไว้ไปดูนะคะ
ครับ
วิธีการเล่นของรู้ให้โหดนะคะ เล่นยังไงนะ
ครับ
ถึงถึงจะบางแต่ก็ เอ็ม
ก็ก็แรงนะครับครับ
วี พีได้เหมือนกันนะคะ ขอบอก
แต่ถ้าถ้า rank con ขึ้นไปคือผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า คือ rank con เนี่ย ตัวแรงๆคือ คือคนส่วนใหญ่คือเขาจะเล่นเป็นกันแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวแรงๆเนี่ยก็จะ โอ้โห เก่งสุดๆนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือ
มาแล้วป้อมนี้ป้อมนี้เรียบร้อยค่ะ
เนี่ยครับ <laughs> เห็นไหมครับ ก็คือลูกเดินเข้ามานะครับ คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยตายแล้วนะ <laughs>
โอ้โอ้ไหวไหมไหวไหม
เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องออกก่อนนะครับอุ้ยแต่ก็ไม่รอดครับผม
อุ้ย
คือผมลืมตั้งค่าครับ ก็เลยกลายเป็นว่าจะหนีก็ไม่หนีครับ จะตีก็ไม่ตีนะครับ
อืม ก็แต่ก็ได้ สิบสี่ คิวนะคะตายสองนะคะ
ครับ
แอสซิสเท่าไหร่นะเมื่อกี้ดูไม่ทัน เดี๋ยวต้องไปดูกันนะคะ
<laughs>
ว่าผลคะแนนเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เราก็ได้
ครับ
Legendary ไป
ครับ แล้วเราก็ได้ เอ็ม
นะคะ
วี พีด้วยนะครับ
เอ็มวี พี นะคะ ก็ สรุปว่า เราเล่นได้ เอ็ม วี พี นะคะ
ตอนนี้ก็คือคือเทวนัทก็ชวนผมเล่นเองนะครับ แต่ว่าคือผมไม่เล่นแล้วนะครับ พอดีว่าตอนนั้นหิวข้าวนะครับ
อืม
<laughs> เลยไปกินข้าวครับ
ก็นะคะ เล่นบัตเล่นยังไง
แล้ว
เล่นให้โหดกันเล่นแบบนี้นะคะ ก็ไปดูคลิปได้นะคะ ไปดูย้อนหลังดูดูได้นะว่าออกอะไรบ้างนะคะ
ครับ
การเก็บ skill เนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็การเออการออก skill การ
การจัดเซตไอเทมพลังแฝงนะครับ
เอ่อ
แล้วก็รูนนะครับ
นะคะ ค่ะ ก็ลองไปจัดดูนะว่าว่าเป็นยังไงแล้วก็ลองไปเล่นดูนะคะ
ครับ
อืม งั้นเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ เราจะเล่นอะไรเดี๋ยวเราก็จะมานำเสนอเหมือนเดิมเนาะแต่ว่า
ครับ
ก็เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่แพทกับพี่น็อตกันด้วยนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดติดตามกันไว้ด้วยจ้าสำหรับวันนี้พี่แพทกับน็อตก็ต้องลากันไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ